คุณเคยสงสัยไหมว่า ลายเส้นบนผิวหนังที่เรียกว่าสักยันต์มีอะไรมากกว่าความสวยงาม สักยันต์ไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือศาสตร์และศรัทธาที่สืบทอดมันนับพันปี ตั้งแต่สมัยโบราณ เชื่อกันว่ายันต์แต่ละลายมีครูบาอาจารย์คุ้มครอง เปี่ยมด้วยพุทธคุณและไสยเวท พลังเหล่านี้ถูกส่งผ่านการลงเข็มอันศักดิ์สิทธิ์สู่ผู้ที่ศรัทธา ปกป้อง คุ้มครอง และเสริมโชคชะตามันนักต่อนัก เรื่องเล่าของปาฏิหาริย์จากผู้ที่สักยันต์มีมากมาย ทั้งแคล้วคลาดจากอันตราย คงกระพันฟันแทงไม่เข้า หรือแม้กระทั่งเมตตามหานิยม ผู้ที่เคยมีประสบการณ์ตรง จะยืนยันถึงพลังที่สัมผัสได้ ยันต์บางชนิดเป็นที่รู้จักกันดี เช่น ยันต์ห้าแถว ที่เสริมด้านการเงินและความสำเร็จ ยันต์เก้ายอดที่คุ้มครองสารพัดภัย ความศักดิ์สิทธิ์ของการลงเข็มแต่ละครั้ง คือการถ่ายทอดพลังงานจากครูบาอาจารย์สู่ร่างกาย สักยันต์คือมรดกทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณอันล้ำค่า ที่ยังคงส่งต่อความเชื่อและพลังอันลึกซึ้งมาจนถึงปัจจุบัน คุณล่ะ เชื่อในพลังของสักยันต์ไหม